สิบห้า ตุลาช่องปอป่ามาขายเหรียญ อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฮะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะพบกันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปอป่าขาดงานมารู้สึกว่าจะโอ เอฟ ซี ฮะหลายวันเลยเนาะหยุดกันไปหลาย อี พี เนื่องจากอ่าปอป่าติดธุระ เอฟ ซี ฮะมีธุระจำเป็น <laughs> ก็เลยห่างหายกันไปหลายวันหลาย อี พี เลยกลับมาแล้ว เอฟ ซี ฮะปอปากลับมาแล้วอ่ะก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมแล้วก็นำเหรียญมาแบ่งปันให้ไปเก็บสะสมกันนะไม่ว่าจะเป็นนักสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจหรือว่า จะเป็นพ่อค้าแม่ขายมีไหมอ่ะถ้าหากว่าฟังราคาเหรียญในช่องของปอปาแล้วท่านสามารถเอาไปเก็บสะสมได้ท่านสามารถนำไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อได้ปอปาก็ยินดีเชิญชวนท่านเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญใน อี พี นี้ เอฟ ซี ฮะพบกันใหม่ๆเนาะแต่เป็นเวลาใกล้เผยแพร่คลิปวิดีโอแล้วล่ะเป็นว่าปาจะขอแบ่งปันงานแบ่งปันเหรียญกันเลยดีกว่าเนาะมีอะไรเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินได้เลย ไปขอบคุณกันท้ายคลิปดีกว่าเนาะ ด้านบนสุด เอฟ ซี ฮะอ่ะเตรียมสดับรับฟังราคา นี่คือเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินที่เราเคยซื้อขายกัน เอฟ ซี ฮะก็ในราคาเหรียญละหกบาทอ่ะหกบาทสิ้นสุดตรงนี้นะหลังจากนั้น เอฟ ซี ห้า ก็สภาพค่อนข้างจะ ลวดลายคมชัดกว่าเดิมนะอ่ะใครเชื่อปอปาไหม <laughs> ตรงนี้ก็ปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินเหมือนกันปอปาหงายด้านหน้าให้ดูแบบนี้ เอฟ ซี อ่ะตรงนี้จะเป็นเหรียญละเจ็ดบาทนะ อ่ะเว้นวรรคนิดนึงนะเอาละตรงนี้ขยับปื๊ดตรงนี้เหรียญละหกบาทด้านหน้า เอฟ ซี ฮะนะต้นหัวเนี่ยอ่ะต้นต้นต้นหัวรายการเนี่ยเหรียญละหกบาทพอมาเว้นวรรคตรงนี้เป็นเหรียญละเจ็ดบาทนี่คือเหรียญอ่าหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินปอปาจะเลยต่อเลยเนาะหลายรายการนะฮะเอาหลังจากนั้นมาดูแถวที่สอง เอฟ ซี ฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาทกันอยู่นะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นสภาพผ่านการใช้งาน ในราคาเหรียญละ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะก็ประมาณเนี้ยอ่ะ จบไปสองรายการเราขยับมาดูรายการตรงนี้ต่อเลยเนาะ เอฟ ซี ฮะตรงนี้ เอฟ ซี จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกต้องบอกเลยว่าเอาง่ายๆเลยเนาะเป็นสภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานให้ดูภาพประกอบไปด้วย เอฟ ซี ฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานอ่ะก็ประปาจัดไว้มีสิบวาระหนึ่งชุด สองวาระ อ่ะโทษทีฮะแถวที่สองก็สิบวาระเหมือนกัน เอฟ ซี ฮะนะชุดที่สองก็สิบวาระเหมือนกันนะเดี๋ยวดูสภาพเหรียญก่อน เอฟ ซี เป็นสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ใช่เขาซีดเขาขาวไม่ใช่เขาเหลืองซีดไปนะ เอฟ ซี ฮะก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานบวก คล้ายๆว่าจะเก่าเก็บบ้างเป็นบางเหรียญประมาณนี้นะแล้วผ่านการใช้งานไม่ใช่ไปโดนน้ำโดนฝนโดนแดดมา เอฟ ซี ฮะดูจากสภาพด้วยนะนะฮะอ่ะ เนาะ แถวที่สาม เอฟ ซี ฮะก็เป็นเหรียญคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าปอปาใครเคยจำได้ไหมเมื่อสองปีกว่าๆที่ผ่านมาปอปาจัดไว้สองพระองค์อะนะอ่า เอฟ ซี ฮะแถวที่สามเนี่ยเป็นสิบวาระไม่ซ้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นสองพระองค์นะก็วันนี้ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันก็ใช้ราคาชุดเดียวกันไปเลยนะเพราะปาเคยทำอะไรไว้แบบเนี้ยปอปาเออกลับมาจัดสักทีเนาะจังหวะเหรียญเข้ามาเยอะ เอฟ ซี ฮะอ้าวผ่านการใช้งาน แต่ว่าสภาพยังดูดีอยู่พูดกันอย่างนี้เลยเนาะไม่แพง เอฟ ซี ฮะไม่แพงนะเพราะเขาไม่ใช่เหรียญแชมป์ไม่ผ่านการใช้งานอ่าจะได้สบายใจมีกันอยู่สามชุดฮะสิบวาระไม่ซ้ำอ่าแต่ว่าชุดล่างพิเศษฮะนะก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะวันนี้ไม่ได้คิดอะไรก็สิบวาระไม่ซ้ำมีอยู่สามชุดชุดละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท เอฟ ซี ฮะใครอยากได้มีกันอยู่สามชุดนะ ไม่แพงนะฮะเหรียญหนึ่งสิบสี่บาทนิดๆเท่านั้นเองนะฮะสิบวาระไม่ซ้ำก็ถือว่าเราได้กันไปหลายวาระเนาะ เอฟ ซี เนาะก็ถือว่าไม่แพงหรอกนะฮะไม่ใช่เหรียญขาวซีดนะฮะเป็นเหรียญที่บางทีถูกเก่าเก็บไว้ เอฟ ซี เห็นไหมฮะนะเขามีเก่าเก็บบวกร่วมไปด้วยปอปาตรวจสอบให้แล้วล่ะนะแต่ปอปาใช้คำว่าผ่านการใช้งานเป็นเอกลักษณ์สำคัญไปก่อนจะได้สบายใจกันนะฮะสิบวาระไม่ซ้ำชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะเรามีกันอยู่สามชุดพอมาชุดที่สามมีความพิเศษตรงสองพระองค์เพื่อใครอยากเก็บไม่ใช่ปะปาก็เลยอาเห็นว่ามีหลายวาระก็มาจัดไว้ให้นะฮะสำหรับสองพระองค์ก็ใช้ราคาเดียวกันชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญของพระราชินีและ เอฟ ซี ก็ผ่านการใช้งานระบบเดียวกันเลยเห็นไหมฮะอ่ะก็มีสี่วาระเนี่ยของพระราชินีพันปีหลวงของเราก็ผ่านการใช้งานทั้งสองชุดเหมือนกัน ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี อ่ะใครอยากได้ฮะสอง สี่ หก แปด แปดสิบบาท เอฟ ซี ฮะแปดสิบบาทสำหรับพระราชินีผ่านการใช้งานนะฮะชุดละแปดสิบบาทคิดเท่าไหร่ดีคิดเจ็ดสิบห้าดีกว่าหรือยังไงดี สิบห้าเอาขอชุดละเจ็ดสิบบาทพอนะฮะดูจากสภาพแล้วนะปกติก็ถ้าถ้าแชมป์เลยก็ราคาก็จะเป็นร้อยใช่ไหมวันนี้ไม่เป็นไร เอฟ ซี ฮะนะสภาพก็ผ่านการใช้งานอ่ะใครอยากได้ฮะจากร้อยหนึ่งเก้าสิบแปดสิบปอปาให้ไปตามสภาพเอฟ ซี นะฮะสี่วาระไม่ซ้ำสิบบาทสองสี่ที่ระลึกของพระราชินีพันปีหลวงมีกันอยู่สองชุดชุดละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเป็นไปตามสภาพเลย เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะมาหลังจากนั้นขยับมาดู ตรงเนี้ยจะเป็นอ่าวาระที่ค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมอ่ะถ้าสวยๆหน่อยก็เท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทใช่ไหมเอาวันนี้ปอปาให้ไปเหรียญละสิบห้าบาทเนี่ย นะเหรียญละสิบห้าบาทถ้าสวยจัดก็เหรียญละยี่สิบห้า สามสิบใช่ไหมเนี่ยเนาะเอาใครอยากได้ฮะ กรมชลประทานใช่ไหมประมาณเนี้ยน่าจะใช่ไหมเอ่ยใช่เนาะกรมชลประทานถ้าสภาพแชมป์ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ บาทวันนี้ เอฟ ซี ฮะเราขอแค่สิบห้าบาทคล้ายๆดึงต้นทุนกลับมานะ เอฟ ซี ดึงต้นทุนกลับมาราคานี้ก็พอจะรู้อยู่นะเนาะอืมก็ใกล้หน้าเหรียญขายออกแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้เกินหน้าเหรียญเท่าไหร่แล้วเราซื้อปะปาซื้อมาแล้ว เอฟ ซี เนาะอ่ะปะปาก็แทบจะขอแทบต้นทุนกันเลยโอเคเนาะกรมชลประทาน เอฟ ซี ฮะเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลกลางสองเหรียญนะแล้วก็ กรมบัญชีกลาง เอฟ ซี ฮะแล้วก็เนี่ยเอากรมศิลปากร นะหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติสองเหรียญแล้วก็พระพี่นางเธอตรงนี้ เอฟ ซี ฮะปะปาขอเหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะสภาพเนี่ยคล้ายๆกันอย่างนี้เลยต้องบอกว่าเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานมาแล้ว เอฟ ซี ฮะนะก็ดูตามสภาพเอาแต่ว่าปะปาบอกเลยว่าไม่ใช่ซีดขาวหมด เอฟ ซี ต้องดูนะฮะนะผ่านการใช้งานผิวเดิมๆประมาณนี้จะได้สบายใจที่จริงเขาเป็นเหรียญเก่าเก็บบวก เอฟ ซี ฮะจบตรงนี้เนาะหลังจากนั้น เอาตรงนี้สามสิบบาทนะอ่ะหลังจากนั้นขยับมาดูออมสิน เอฟ ซี ฮะตรงนี้ปะปาขอห้าสิบบาทนะฮะปะปาขอสักเหรียญละห้าสิบบาทมีอยู่แค่เหรียญเดียวสิบบาทสองสี เอฟ ซี ฮะออมสินเนาะหลังจากนั้นเราขยับมาดูจบจากสิบบาทสองสีที่ลึกเราขยับมาดูสิบบาทสองสีหมุนเวียนกันบ้างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานใครอยากได้เหรียญละสิบหกบาทนะอย่าไม่มีก็ไม่มาอย่าไม่มาก็ไม่มี เอฟ ซี วันนี้ปะปามีมาแบ่งปันกันปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เหรียญละสิบหกบาทโอเคเนาะ หลังจากนั้นเราขยับมาดูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามกันบ้าง เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละสิบเจ็ดบาท ปอปาจำได้ เอฟ ซี ก่อนหน้าโน้นใช่ไหมฮะปีสี่สี่เราขายกันสิบห้าช่วงนั้นขายแทบจะต้นทุนเลยนะฮะนะปีสี่สี่ก็อ่ะก็ง่ายๆเลยปีสี่สี่ก็ขยับขึ้นมา เอฟ ซี แค่บาทเดียวนะให้ไกลต้นทุนประปานิดนึงเนาะ เอาราคาเดิมก็อยู่ที่ยี่สิบบาทแล้ววันนี้เราขายสิบหกบาทปีสี่สี่พอมาปีสี่สามเหรียญละสิบเจ็ดบาทเอาละ เอฟ ซี หลังจากนั้นเราขยับกันเลย ตรงนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอฟ ซี ฮะรูปแบบพระเศียรใหญ่นะใครอยากได้เหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเองเป็นสภาพผ่านการใช้งานสำหรับ สิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามโอเคเนาะเหรียญละสามสิบบาท หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ตรงสี่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเหมือนเขาจะโดนแดดโดนน้ำโดนฝนพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะฮะดูจากสภาพผิวเนาะอ้าวใครอยากได้ฮะเหรียญละสามสิบบาท นะสี่เหรียญเนี่ยนะเหรียญละสามสิบบาทเนี่ยสิพอโดนเมื่อมาโดนน้ำโดนฝนมากๆขาดการเก็บรักษาใช่ไหมเขาเหรียญหมุนเวียนอยู่แล้วนะเขาก็จะมีออกอ่าสีเหลืองทองเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะเขาจะซีดก็บอกกันตรงๆอย่างนี้เลยดีกว่านะก็ขยับราคาลงที่เหรียญละสามสิบบาทนะขณะที่ตรงนี้ เอฟ ซี ฮะมีมีมีอีกแค่สามเหรียญก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญละสี่สิบบาทนะ เอฟ ซี ก็นะดูสภาพผิวแล้วก็ลองลองเลือกดูเอาชอบแบบไหนเนาะอ่ะจบแล้วปีสามสี่ เหรียญละสามสิบบาทสี่เหรียญเหรียญละสี่สิบบาทมีอยู่สามเหรียญ หลังจากนั้นขยับมาดูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะเหรียญละสี่สิบบาท นะปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากนั้นจบจากปี สี่สอง ปอปามีปี สี่หนึ่ง มาฝากอีก หนึ่ง เหรียญ สอง เหรียญ สาม เหรียญ สี่ เหรียญ ห้า เหรียญ ประมาณ หก เหรียญ เอฟ ซี ฮะ ประมาณ หก เหรียญ เหรียญละ เก้าสิบห้า บาท เหรียญละ เก้าสิบห้า บาท อ่ะ เอฟ ซี จำกันได้ไหมทางด้านราคาเหรียญเนาะน่าจะได้อยู่จำไม่ได้ก็รีคลิปกลับไปดูหรือไม่ก็คร่าวๆแล้วก็ไปคุยกับแอดมินเอานะโอเคเนาะจบละสิบบาทไม่ว่าจะเป็นสองสีที่ลึกหรือว่า สองสีหมุนเวียนหลังจากนั้น เอฟ ซี ขยับมาดูสิบบาทขนาดใหญ่นิกเกิลหรือว่าสิบบาทสีเดียวกันบ้างเป็นสิบบาทที่ระลึกอ่ะด้านหน้าแบบนี้อันนี้เป็นด้านหลังนะวาระนี้ใครอยากได้วันนี้ให้ไป เอฟ ซี ฮะเหรียญละสามสิบเก้าบาทนั่นเองสภาพใหม่สวยงามนิกเกิลสาดน้ำทองนะวันนี้ขอเหรียญละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองน่าเก็บสะสมหรือใครเอาไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อได้ราคาเกินนี้ปอปาก็ ยินดีด้วย เอฟ ซี ฮะนะเนาะหลังจากนั้นเราขยับมาดูฮะจบจากสิบบาท ที่ระลึกขนาดใหญ่กันละ เรามาดูเหรียญยี่สิบบาท นิกเกิลที่ระลึกสมัยรัชกาลที่สิบกันบ้าง ตรงนี้มีสี่วาระ เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะสมัยรัชกาลที่สิบของเรานะฮะมีสี่วาระ ตรงนี้จะมีห้าวาระอีกสองชุดสรุปก็คือมีสี่วาระอยู่หนึ่ง หนึ่งชุดแล้วก็มีห้าวาระอยู่สองชุด โอเคเนาะน่าเก็บสะสมแล้วล่ะปัจจุบันเริ่มเก็บกันแล้ว เอฟ ซี เอาใครอยากได้ฮะชุดนี้อืม ชุดนี้น่าจะเห็นไหมเริ่มลืมๆแล้วสอง สี่ หก ชุดนี้ เอฟ ซี ฮะจำได้ละ สี่วาระไม่ซ้ำ แบ่งปันเพียงชุดละหนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้นเอง เนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะห้าวาระไม่ซ้ำก็จะอยู่ที่ประมาณชุดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะเริ่มเพิ่มวาระมาละ อ่ะห้าวาระไม่ซ้ำชุดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีกันอยู่สองชุด สี่วาระไม่ซ้ำอยู่ที่ชุดละหนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้นเองยี่สิบบาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่สิบของเราโอเคเนาะจบหลังจากนั้น ขยับมาดูเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก เอฟ ซี ห้าสภาพอ่ะ เป็นนิกเกิลสวยงามเลยนะฮะ สี่วาระไม่ซ้ำปะปามีมาฝากหนึ่งชุด สองชุด อ่ะรวมถึงอ่าของพระองค์องค์หญิงด้วยประมาณนี้ เอฟ ซี ก็มีกันอยู่สามชุดนะนะเรียกไม่ถูกอ่ะก็เป็นสภาพค่อนข้างถือว่าสวยงามกันเลยแหละนะอ่าดูสภาพสีผิวเอาใครอยากได้ฮะก็เป็นสี่วาระไม่ซ้ำอ่ะจากราคาเต็มๆ เอฟ ซี สภาพระดับนี้ใช่ไหมสองอ่าสี่ สี่สิบหก ประมาณไม่เป็นไร เอฟ ซี ฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูสภาพผิวเหรียญได้เลย เอฟ ซี ฮะนะ สี่วาระไม่ซ้ำชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีกันอยู่หนึ่งชุดสองชุดตรงนี้ก็ขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน เอฟ ซี ฮะน่าเก็บสะสมนะ อ่ะปอปาพยายามแยกให้เฉยๆเวลาที่เหรียญเข้ามาถ้าถ้าไม่มีปอปาก็จับไปประกบแบบนี้นั่นแหละนะฮะไปรวบรวมแบบนั้นแต่วันนี้เรามีโอกาสทำแบบนี้โอเคเนาะสี่วาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้น โอ้โหสวยจัดเลยเนาะดูจากสภาพเหรียญแล้วสวยจัดเลย เอฟ ซี ฮะยี่สิบบาทที่ลึกกาญจนาภิเษกนะเป็นนิกเกิลศาสตร์น้ำทองแบบนี้ เอฟ ซี ใครอยากได้ฮะนะหลังจากเราแบ่งปันกันสมัยโน้นมาจนถึงทุกวันนี้แน่นอนฮะ ราคาก็ต้องขยับปรับเปลี่ยนกันไปบ้างใครอยากได้เหรียญละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะฮะราคาเดิมๆไม่ใช่อยู่ตรงนี้ เอฟ ซี ฮะแต่ว่าเนื่องจากเราแบ่งปันนักสะสมมานานแรม สองสาม ปีแล้วนะเนาะก็ ลงกันบ่อยๆใช่ไหมฮะใน สองสาม ปีวันนี้ก็ขอเหรียญละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองมีไม่กี่เหรียญนะนะ เอฟ ซี นะฮะ เอาใครอยากได้ต้องยอมรับว่าสวยจริงๆสวยจัดๆกันเลยทีเดียวเหมาะสำหรับการเก็บสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจหรือใครที่เอาไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อแล้วได้ราคาเกินนี้ปอป่าก็ยินดีด้วย เอฟ ซี ฮะ หลังจากนั้นขยับถอยหลังมาดูเหรียญหนึ่งบาท ปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินใช่ไหมฮะด้านบนเราเปิดหัวไปแล้วแต่ว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งาน ตรงนี้เขาไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะสภาพเดิมๆจริงๆนะอ่าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็ เอฟ ซี ฮะอยู่ในสภาพ ไปกับราคาเหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองเนาะ <coughs> ประมาณนี้ เอฟ ซี เหรียญละห้าสิบบาทด้านหน้าแบบนี้ คมชัดเลยเห็นไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเหรียญละห้าสิบบาทมีแค่สามเหรียญโอเคเนาะนานแล้วเราไม่ได้จัดใช่ไหมสำหรับเหรียญตระกูลครุฑที่เราเคยทำกันสมัยก่อน นี่คือเหรียญห้าบาทตระกูลครุฑ เอฟ ซี อาร์ ที่ปะป่าเคยจัดไว้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบและยี่สิบสองแล้วก็จะเป็นครุฑตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ใครอยากได้ฮะผ่านการใช้งานแต่ดูให้ดีนะฮะ ผ่านการใช้งาน สภาพขอบนี้ต้องบอกว่าถือในถือว่าอยู่ในระบบของความมาตรฐานใช้ได้เลยสำหรับผ่านการใช้งานนะอ้าว เอฟ ซี ใครอยากได้ฮะ ชุดนี้ไม่แพงนะฮะไม่แพง ชุดละ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองหากสภาพแย่ราคาก็ drop กว่านี้นะที่จริงชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้านั่นแหละนะสมัยก่อนอาจจะขายถึงสามร้อยด้วยซ้ำนะแต่ว่าปาปาเห็นว่าปาปาแบ่งปันกันมาหลายเดือนหลายอืมก็สองปีกว่ากับสามปีแล้วเนาะวันนี้ก็ถือให้กันไป เอฟ ซี ฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่ลวดลายคมชัดสภาพขอบยังถือว่าใช้ได้เลย เอฟ ซี ดูนะฮะ ให้สังเกตดูเอาเนาะวันนี้ปาปาตั้งใจมาแบ่งปันให้เฉยจริงราคานี้ก็เกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ไม่เป็นไรเอาใครอยากได้ชุดนี้ ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง โอกาสหน้าอาจจะไม่ได้ใน เอฟ ซี ราคานี้ถ้าหากว่าสภาพผิวเหรียญระดับนี้โอเคเนาะจบที่สองร้อยห้าสิบบาทหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑกันบ้าง เอฟ ซี ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะไม่ว่าจะอยู่ในตลับกลมแบบนี้พลาสติกกลมแบบนี้หรือว่า เอฟ ซี ฮะใส่ตลับแบบนี้โอเคเนาะ สภาพนี้ถือว่าแทบจะใกล้เคียงกันเลยเป็นไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมด เอฟ ซี ฮะด้านบนเป็นเหรียญผ่านการใช้งาน ด้านล่างไม่ผ่านการใช้งานถ้าดูดีและ เอฟ ซี ฮะเขายังแบกรับน้ำหนักนิกเกิลสาดผิวทองกันอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ถึงกับเก็บรักษาแชมป์โลก นึกออกไหมฮะ นะไม่ใช่เหรียญที่ถูกเก็บรักษาแบบแชมป์โลกแต่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนิกเกิลสาดน้ำทองอมแดงกัน เอฟ ซี ฮะ นะแต่ปาปาบอกแล้วนะฮะไม่ถึงกับแชมป์โลกไม่ถึงกับแชมป์โลกก็คืออ่าเจ้าของเดิมเขา อาจจะไม่ได้เก็บรักษาได้ระบบแชมป์โลกเป็นเรื่องธรรมดา เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ฮะดูให้ดูให้ไกลจะได้รู้จักนะเนี่ยเนื้อนิกเกิลเหมือนกันกับนี้แหละแต่ว่าอันนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้วตรงนี้ไม่ผ่านโอเคเนาะเอาใครอยากได้ฮะตรงนี้ปอปาให้ไปนะตามสภาพ ไม่ผ่านการใช้งาน ลองแชมป์ เหรียญละ สองร้อยบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี นะฮะถ้าสภาพก็แชมป์จริงๆอะปอปาดูแล้วยังไงก็ต้องเป็นสองร้อยห้าอยู่แล้วแหละนะอ่ะแต่ว่าวันนี้ถือว่าได้ดีนะใครจับไปเนี่ย นะถือว่าได้ดีเลยดูสภาพเหรียญนะอ่ะหนึ่งบาทคุดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสภาพไม่ผ่านการใช้งานนิกเกิลศาสตร์น้ำทอง เอฟ ซี ห้าประมาณนี้สภาพเหรียญจะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อเหรียญเท่านั้นเองรีบจับนะ เอฟ ซี ไม่ได้มีมาบ่อยเนาะตรงเนี้ยใส่ตลับไว้ใน เอฟ ซี ฮะ สภาพเขาจะสดใสกว่า นิดหนึ่งอะแต่เราอยู่ในตลับแบบนี้ก็อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตลับอย่างเดียว เอฟ ซี อยู่ที่สภาพด้วยนั่นแหละปอปาดูความสดใสของเหรียญทั้งห้าเหรียญแล้วแหละปอปาก็เลยต้องแยกแบบนี้อ่ะสามเหรียญนี้เหรียญละสองร้อยตรงนี้เหรียญละสองร้อยสามสิบบาท นะฮะใส่ตลับแบบนี้เหรียญละสองร้อยสามสิบบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์เนื้อดีบุกด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑด้านหน้าเป็นรูปของพ่อหลวงรัชกาลที่แปดของเรา เอฟ ซี อาร์ สภาพไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้ดูสภาพเรียบร้อยนะฮะ นะสภาพไม่ผ่านการใช้งานระดับนี้ใครอยากได้ อ่ะ เอฟ ซี ฮะ เหรียญละหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทเท่านั้นเองเฉพาะ อี พี นี้นะฮะเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเคเนาะก็เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานใน เอฟ ซี บางครั้งเนี่ย สภาพผิวเหรียญก็ไม่ใช่จะเท่ากันหมดทุกเหรียญเนี่ยปอปามาก็ต้องปอปาก็ต้องมาคัดแยกให้ถ้าหากเป็นสภาพแชมป์ในใจปอปาจริงๆก็ต้องโดนเหรียญละหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ แต่อย่าใจถอดนะ เอฟ ซี นะนี่ก็ไม่ผ่านการใช้งาน ดูความนวลของเขานะฮะนี่คือเนื้อดีบุกเนาะจบละนี่คือยี่สิบห้าสตางค์ดีบุกสมัยรัชกาลที่แปด เป็นเหรียญเก่าโบราณแต่ว่ามีสภาพไม่ผ่านการใช้งานให้เรามาเก็บสะสมกันโอเคเนาะมาหลังจากนั้น ด้านล่างสุด เอฟ ซี ฮะจะเป็นเหรียญขัดเงาแล้วโอ้จะจำได้ไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นเหรียญขัดเงาทั้งหมดเลย เอฟ ซี ฮะนะอยู่ตรงนี้นะฮะมีกันอยู่ประมาณห้าเหรียญเนาะนี่คือเหรียญนิกเกิลขัดเงา ตรงนี้จะเป็นเหรียญ เนื้อเงินโอเคนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เอฟ ซี นะจะได้ไม่เสียเวลามากนักเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญ สิบ บาทที่ระลึกนิกเกิลขัดเงาร้อยปีสภากาชาดไทยด้านหน้าเป็นรูปแบบของสามพระองค์ออกแบบมาได้งดงามยิ่งนัก เอฟ ซี ยิ่งมาเป็นเหรียญขัดเงาด้วยเนาะเป็นนิกเกิลขัดเงาโอ้โห เอฟ ซี ดูเหอะสุดยอดแล้วใครอยากได้ฮะเหรียญนี้อ่ะ จะอยู่ที่ราคาเหรียญละเจ็ดร้อย ห้าสิบ บาทปอปาจะไม่ให้ข้อมูลอะไรตึงตึงมากนะ เอฟ ซี ปอปายังเก็บข้อมูลไม่หมดจริงๆนะฮะเพียงแต่นักสะสมก็ส่งมาเราก็ไปหาราคาที่มันที่ใกล้เคียงอะไรประมาณนี้อาจจะต้องคาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะ เอฟ ซี ปอปาบอกตรงๆนี้เลยเนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรครับปอปาก็ค่อยๆศึกษากันไปเพราะงานปอปาก็ต้องยอมรับว่า เอฟ ซี ฮะมากันทีหนึ่งเนี่ยเนาะแต่ละวันแต่ละวันใช่ไหมอ่ะเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี่คือสิบ บาทนิกเกิลขัดเงา ที่ระลึกมีแค่เหรียญเดียวสิบ บาท เอฟ ซี ฮะนิกเกิลขัดเงาหลังจากนั้นขยับมาดู ปอปาจะให้ดูไปพร้อมราคาเนี่ยถ่ายภาพดูแบบนี้ เอฟ ซี เนาะอ่ะเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะใครอยากได้นี่คือเหรียญยี่สิบ บาทที่ระลึกนิกเกิลขัดเงา อ่ะ เหรียญนี้ หกร้อยห้าสิบ บาท เหรียญนี้ สวยงามมากเลย เอฟ ซี กระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบ หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ ปีแห่งการเทคโนโลยีใครอยากได้ฮะ เอฟ ซี เหรียญนี้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ขยับมาดูเหรียญนี้ปิดท้าย เห <coughs> รียญนิกเกิลขัดเงากันเนาะเหรียญนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยวมาทวนราคากันอีกรอบหนึ่ง เอฟ ซี ฮะนะเหรียญแรกเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญที่สอง หกร้อยห้าสิบเหรียญที่สาม เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญที่สี่ เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญที่ห้า เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะก็มีราคาแตกต่างเขาแค่วาระนี้วาระเดียวนะหกร้อยห้าสิบ โอเคเนาะ ปอปาบอกเลยนะฮะเหรียญนิกเกิลขัดเงานี่ออกแบบมาได้สวยนะออกแบบมาได้สวยจริง เอฟ ซี ฮะ อ่ะใครอยากได้เป็นสภาพผิวที่ต้องบอกเลยว่าสองเหรียญนี่แตะน้ำทองเลยนิกเกิลขัดเงาแต่ว่าแตะน้ำทองกันเลย เอฟ ซี สวยมากๆเลยนะโอเคเนาะมาหลังจากนั้นเราขยับมาดูเหรียญเนื้อเงินกันบ้าง เอฟ ซี ฮะ <coughs> นี่คือเหรียญ กระสาบเงินที่ระลึก อ่ะหน้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะสามร้อยบาทเหรียญเงินที่ระลึกกาญจนาภิเษกหน้าเหรียญสามร้อยบาทใครอยากได้โหปะปาจะจำราคาไม่ได้ เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้น่าจะอยู่ที่ เหรียญละ ประมาณปะปาว่าประมาณเจ็ดร้อยบาทไอ้ที่ปะปากังวลทางด้านราคาที่ปะปาจำไม่ได้ เอฟ ซี นะฮะปะปาไล่มาแล้วจำไม่ได้จริงนะฮะมีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินเอานะฮะหน้าเหรียญสามร้อยบาท เอฟ ซี ฮะเหรียญกระสาบเงินที่ระลึกกาญจนาภิเษกหน้าเหรียญสามร้อยบาท จำหน่ายเหรียญละ ประมาณเจ็ดร้อยบาท เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญเงินนะเป็นเหรียญเงินหลังจากนั้นขยับมาดู เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญของพระราชินีพันปีหลวง มหามงคลเฉลิม พระชนมพรรษา เอฟ ซี ฮะ ห้ารอบ ของราชินีพันปีหลวงที่จริงวาระนี้ก็จะเป็นนิกเกิลด้วยใช่ไหมอาจจะเป็นนิกเกิลรู้สึกว่าจะเป็นสิบบาทที่ลึกอะอยู่ในชุดสิบบาทที่ลึกอะนะมีสิบบาทที่นิกเกิลด้วยแต่นี่เป็นเป็น อ่าเหรียญเงิน เอฟ ซี ฮะหน้าเหรียญก็ประมาณสามร้อยเหรียญนี้ข่าวข่าวผลิตไม่เยอะนี่ เอฟ ซี นะผลิตไม่เยอะใครอยากได้ฮะ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองมีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินเอา เอฟ ซี เผื่อปะปาตกทางด้านราคานะอ่าถ้าเผื่อปะปาจำจำราคาสับสนนึกออกไหมฮะก็มีอะไรก็ไปเคลียร์กับแอดมินเอานะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ก็ เหรียญนี้น่าจะอยู่ประมาณเหรียญละเก้าร้อยไง เอฟ ซี นะ น่าจะประมาณเก้าร้อยอ่ะ เนี่ย เหรียญอ่ายี่อ่าเหรียญหกร้อยบาท เอฟ ซี โทษทีจะบอกว่ายี่สิบบาทแล้ว นี่คือเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาหน้าเหรียญหกร้อยบาท เอฟ ซี ฮะ ใครอยากได้เอาเป็นรูปพระหลวงรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่เก้าของเราเนาะเอาใครอยากได้ฮะ วาระนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหากปะปาไม่ตกทางด้านราคานะย้ำว่าไปคุยกับแอดมินน่าจะอยู่ให้ปะปาตั้งนี้น่าจะประมาณเก้าร้อยได้ไหม น่าจะประมาณนั้นแหละ นะน่าจะประมาณเก้าร้อยเนาะ อ่ะไปคุยกับแอดมินเอา เอฟ ซี ฮะเอามาปิดท้ายรายการกันดีกว่านี่คือเหรียญ เหรียญกระสาบเงิน เอฟ ซี ฮะชนิดราคาหน้าเหรียญรู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หน้าเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่ว่าเขาเรียกกันว่าหนึ่งบาทโปรยข้าวนั่นแหละ เอฟ ซี นะอันนี้เป็นเหรียญกระสาบเงินด้านหน้าจะเป็นรูปแบบของโปรยข้าวแต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่เหมือนเหรียญหนึ่งบาทที่เราเรียกโปรยข้าวใช่ไหมอ่าอันนี้จะเป็นรูปอ่ามีรูปช้างเห็นไหม เอฟ ซี เนาะแต่ว่าเขาเรียกเรียกเหรียญอ่าเหรียญกระสาบเงิน โปรยข้าวใช่ไหมเออหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหรียญนี้ เอฟ ซี ปะปาไม่มั่นใจว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หรือเท่าไหร่ไปคุยกับแอดมินเอานะ นะน่าจะไปคุยกับแอดมินเอาช่วยใครอยากได้เหรียญนี้นะฮะอย่าเพิ่งวิตกกังวลทางด้านราคาไปคุยกับแม่แอดมินเอาราคานั้นวางอยู่ที่แอดมิน เป็นความมาตรฐานอยู่ตรงนั้นแล้วสำหรับ อี พี นี้เนาะอ้าวใครอยากได้ เอฟ ซี ห้าปิดท้ายรายการด้วยเหรียญกระสาบเงินที่ระลึกชนิดราคาหน้าเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โปรยข้าว เอฟ ซี ห้าโอเคเนาะออกแบบมาได้สวยงามเขามีขนาดใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะใหญ่กว่าเหรียญหกร้อย ใหญ่กว่าเหรียญหกร้อยแล้วก็สามร้อยด้วยซ้ำนะมีขนาดที่ใหญ่กว่าโอเคเนาะปิดท้ายรายการกัน พอดีปะปาติดธุระหลายวันก็ ทิ้ง เอฟ ซี ไปต้อง สามสี่ วันใช่ไหมหรือห้าวันละ <laughs> อ่ะใครอยากได้เหรียญไหน เอฟ ซี ฮะก็สามารถโทรเข้ามาหาแอดมินนะฮะแล้วก็ ใช้โอกาสเบอร์โทรตรงนี้แปลงเป็น ไอ ดี ไลน์ได้เลย เอฟ ซี นะฮะแปลงเป็น ไอ ดี ไลน์ได้เลยวันนี้เราจบคลิปเร็วไหมเนี่ยปกติจะเกือบสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีกว่าใช่ไหม ปอปาเห็นว่า เอฟ ซี ในช่องของปอปาที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปานั้นรู้รู้ในราคาเหรียญแล้วอะไรแบบใกล้เคียงกับปอปาแล้วเนี่ยปอปาก็เลยถือโอกาสวิ่งยาวทีเดียวเลยโอเคเนาะก็ขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเนี่ยฮะนะไม่ว่าจะเป็นผู้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงเพื่อมาศึกษาหาความรู้หรือนักสะสมที่ขายเหรียญในช่องของปอปาปอปาก็ฝากขอบคุณด้วยแล้วก็มากไปกว่านั้น เอฟ ซี ฮะฝากขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาเนาะตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้นะฮะปอปาฝากขอบคุณจริงๆจบละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบเจอกันเนาะ <laughs> ใกล้เวลาเผยแพร่คลิปวิดีโอ เอฟ ซี ปะปาต้องไปประมวลงานด้วยเผื่อติดขัดอะไรใช่ไหมเออเราจะได้ออกเวลางานเวลาเดิมได้ก็เวลาที่เราเคยเผยแพร่ให้เห็นกันก็จะเป็น สิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะถ้าหากติดขัดทางด้านเวลาบาง อี พี เนี่ยก็อาจจะเคลื่อนถอยหลังลงไปนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเดินหน้านะราคาที่พิกัดเต็มที่ความมาตรฐานก็คืออยู่ที่เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีคือเวลาสำคัญเดิมๆโอเคเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ผมปะปากศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ